แม้กาลเวลาบ้านพี่สกลตอนนี้นั้นหนาวแล้วบ้านน้องทางนั้นนั้นหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้วเด้อ ดีเจบูธ Studio Channel แล้วก็บน TikTok ก็เปลี่ยนชื่อใหม่ด้วยนะครับผม
น้องมีผู้บ่าวยัง
ก็เดี๋ยวไปดูเอา
พี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้างบ้านพี่สกลตอนนี้นั้นหนาวแล้วบ้านน้องทางนั้นนั้นหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง
บ้านพี่ตอนนี้นั้น บ้านพี่ตอนนี้สกลนั้นหนาวแล้วทั้งบ้านน้องทั้งนั้นนั้นหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่า
น้องมีผู้บ่าวยัง
ตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง
พี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้าง
น้องมีผู้บ่าวยังไอ้แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธอเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวทุกคน ผมรู้สึกว่า
ลมหนาวมาเยือนไปเดือนตุลาเหตุให้หัวใจสั่นไหวคิดฮอดความรักปลายเดือนเมษาที่น้องแก้วตาเลือกทิ่มไป
เดี๋ยวนะ ขอบคุณผู้ติดตามบน TikTok สามร้อยห้า
วนเวียนมาบรรจง
สามร้อยกว่าคนนะทุกคนนะ
คนที่คงมาเปลี่ยนใจคิด